เหมือนประชาธิปไตยที่เราบอกภาวะรัฐธรรมนูญทีไรเนี่ยนะก็จะมีพวกนักวิชาการพวก
ไปวางพวงมาลาก่อน
คนที่เขาเรียกว่าตัวเองฝ่ายประชาธิปไตยเขาก็จะพูดว่าในประชาธิปไตยเราล้มลุกคลุกคลาน
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วชี้นิ้วไปที่ทหาร
อืม
เป็นเพ่อทหารเนี่ยชอบมายึดอำนาจปฏิวัติใช่ไหมจนนำมาสู่นักการเมืองเห็นไหมมาวันก่อนนี้ประยุท
ค่ะ คุณอนุทินเอาคุณไป
ธ์สิริพานิชใช่ไหม
หัวเขียงหัวเขียง
อ๋อนี่คนนี้เนี่ยเขาไม่รู้เป็นอะไรนะ เขาก็จะเป็นหัวหอก อาจจะมีถูกวางตำแหน่งวาง positioning ไว้ว่าคนนี้ถ้าเรื่องแบบนี้ต้องให้ประยุทธ์
ค่ะ
นะเพราะทำแล้วเกิดเรื่องเลยนะตั้งแต่นิรโทษกรรมสุดซอยแล้วพอมารุ่นนี้จะ แก้ไอ้พรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมนะก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะ
อือฮึ
ตอนแรกเขา ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงการรับฟังความเห็นการประชาพิจารณ์ในเว็บไซต์ของรัฐสภานะครับคุณผู้ชมเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แรกๆนี่เขาทำกันเงียบๆนะ
ใช่
คือพอไม่มีข่าวคนก็ไม่รู้พอคนไม่รู้ปุ๊บเนี่ย คนที่เข้าไปแสดงความเห็นเนี่ย เห็นด้วย 90% เห็นด้วยกับกฎหมายของที่นายประยุทธ์สิริพานิชกับคณะพรรคเพื่อไทยเสนอที่จะให้ครม.ตั้งนายพลได้
ค่ะ ค่ะ
ลดอำนาจทหารผู้ผบ.เหล่าทัพในสภากลาโหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะคนเห็นด้วย
ค่ะ
90% แต่พอเวลาพักผ่านไปไม่กี่วัน
อืม
ข่าวออกไป
ค่ะ
ตอนนี้ 90 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพลิกมาเป็นไม่เห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มีผลโดยตรงหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นข้อบังคับเป็นข้อบังคับประชาชนเอาด้วยไม่เอาด้วยคือหลายเรื่องเป็นกฎหมายที่ถ้าไม่ได้มีการเอามาพูดคุยกันนะก็จะอยู่บนเว็บไซต์ของรัฐสภานะพี่ก้องคุณผู้ชมมีคนวิเคราะห์ยิ่งกว่านั้นนี่ค่ะพี่ก้องคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วว่าเพื่อไทยเองน่ะรู้ดียิ่งกว่าใครว่าไปแตะไม่ได้
มันก็เป็น ตัววัด ครับ อ่า
แต่นี่เป็นนโยบายที่หาเสียงของพรรคเพื่อไทยเฮ้ยทำไมทำเลยนี่
อืม
ไอจะไปโดนยื่นตรวจสอบอะไรเขาไม่กลัวหรอกเขากลัวเรื่องเสียคะแนนเสียงเพราะว่า ตัวเองตอนหาเสียงอ่ะก็เล่นงานทหารหนัก
อืม
แต่ว่าโอเคอาจจะหนักน้อยกว่าพรรคก้าวไกลณขณะนั้นแต่ก็ยังอยากจะเข้าไปยกเลิกเกณฑ์ทหารก็มีถูกไหมคะอยากจะไปอะไรกับกองทัพก็มีทีนี้พอมันเข้ามาเป็นรัฐบาลปุ๊บเนี่ยไปจับมือกับอดีต3ป
อืม
โดนด่าตระบัดสัตว์นี่ล้างไม่ออกล้างยากเฮ้ยถ้าจะไม่ทำตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้เนี่ยคะแนนเสียงมันจะยิ่งกว่านี้ไหมพรรคอีกพรรคหนึ่งมันต้องเอาไปด่าเราหนักกว่านี้แน่เลยเวลาไปหาเสียงก็ทำให้หน่อยให้เห็นว่าเราทำแล้วนะแต่ไม่สามารถฝ่าวงล้อมไปได้นะก็จบ
อืม ครับ
พี่ก้องมีคนวิเคราะห์แบบนี้
อืม อ่านะ
ไม่คิดว่าไม่มีใครอยากยุ่งเพราะตัวเขาเองก็รู้ว่าถ้าไปยุ่งกับทหารเนี่ยมีแต่เสียกับเสียเท่านั้น
อืมแต่บางเรื่องนะทั้งที่รู้นะ
ก็ทำ
อยากลองสักหน่อยหนึ่งนะอยากลองเพราะว่า คือกลับมารอบนี้เนี่ยผมคิดว่านายทักษิณเองเขาต้องการสถาปนาความมั่นคงทางอำนาจของเขาและคณะเขา
ค่ะ อ่า
ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อ่า
นะ คือด้านหนึ่งก็ทำตัวเหมือนกับ low profile low profile ผีอะไรล่ะนะไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้นพูดนั้นแล้วพูดทีไรเนี่ยนะกลายเป็นพวกผู้มีบารมีนอกรัฐบาลไปเลย
ค่ะ ใช่
พูดเรื่องเงินหมื่นปุ๊บอีกวันหนึ่งเงินหมื่นออกเป็นนโยบายเลยรอบสองใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ
พูดเรื่องนี้ปุ๊บนะ พรรคเพื่อไทยขานรับทันทีเลยพูดเรื่องไปพูดในงาน
ค่ะ
Dinner Talk
อืม
เรื่องไอ้ทรัพยากรปิโตรเลียมในอ่าวไทยเนี่ยเก็บไว้มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะเถียงกันเอามาใช้ประโยชน์
ค่ะ
MOU 44 โผล่ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่
อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะอืมอ่ะ
นะฮะ